เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับผมได้มีโอกาสร่วมกับคณะคุณบุญเพ็งรามคำ
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นรองประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬได้มาที่สตูเฮา
อือฮึ
นะครับแล้วก็เดินทางไปทำข่าวร่วมกับหมอลำคมสอนสองเสียง
ค่ะ
นะครับและก็บาวบุญโอรานบาวเศษนะครับ
ฝ่ายเทค ฝ่ายเทคนิคเนาะค่ะ
ฝ่ายเทคนิคเดินทางไปที่วัดชัยมงคลนะครับอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนี่นะฮะที่เป็นผู้ร่างการนี่นะครับ
ค่ะอ่าฮะ ค่ะ แมนค่ะ
ซึ่งเป็นวัดหรือว่าเป็นสำนักสงฆ์ที่สร้างขึ้น ในสมัยของปู่เสาปู่ว่างศิษย์ปู่เสานะครับ
อืม
แล้วก็สร้างขึ้นมานี่นะครับเป็นที่สำนักสงฆ์เป็นวัดที่พี่น้องให้การเขาเรียกว่าเคารพสักการะซึ่งวัดแห่งนี้เป็นทางขึ้นถ้ำนาคา
อือฮึ
นี่นะคุณน้องอ้วนนี่ครับคุณบุญเพ็งรามคำแล้วก็
ค่ะ
ทีมงานเพลินนะครับหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับบาบูและกับหมอลำคมสอนมิสเตอร์เจฟฟี่นะครับ
อือฮึ ค่ะ
นำเงินนะครับจำนวนนะครับ 50,000 บาทนะครับไปสร้างทางขึ้นถ้ำนาคา
ทำนะคะ
นะครับถ้ำนาคาซึ่งพระท่านพินิจจรสมบัตินี่นะครับได้มอบเงินจำนวน 45,000 บาท
ค่ะ
แล้วก็พี่น้องมาสมทบหมอลำคมสอนก็ บริจาคเพิ่มเด้
อืม ค่ะ
นะครับคุณเจฟฟี่ทั้งหลายๆผู้หลายคนมอบถวายเงินให้กับอาจารย์ต้อมซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนะครับแล้วเจ้าอาวาสก็นำเงินจำนวนดังกล่าวนี้มอบให้หัวหน้าอุทยาน
ค่ะ อือฮึ
นะครับเพื่อที่จะไปสร้างเนื่องจากว่า สถานที่ดังกล่าวนี้อยู่ในความรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติของภูลังกา
ค่ะ
นะครับเมื่อ
เพิ่นเททางขึ้นถ้ำ
ใช่เป็นถ้ำทีนี้อุทยานก็จะเอาเงินจำนวนนี้ไปสร้างนะครับทางขึ้นก็คือที่มันแตกหักนะครับ
ค่ะ พัฒนาให้
พัฒนาให้เป็นทางขึ้น
นักท่องเที่ยว
นะครับ
เดินขึ้นสะดวกเนาะ
ซึ่งทางขึ้นจะมีอยู่2ทางคุณผู้ชมครับก็คือทางที่วัดแห่งนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางขึ้นที่ทางเข้าอุทยาน
อือฮึ
มี2ทาง
มีท้องทาง
มี2ทางนะครับซึ่งป้ายนี้นะครับท่านรองสอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานทุกผู้ทุกคนยินดีเหลือเกินที่จะสนับสนุนนะครับเพราะว่าทางขึ้นทางนี้ทางตรงเนี่ยที่น้อง
ค่ะ
ที่ช่างเศษได้ถ่ายแล้วก็ search ขึ้นไปดูนี่นะฮะ
ค่ะ
เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปนี่
อือฮึ
จากนี้ขึ้นไปนี่ประมาณ1 กิโล แต่เป็นเส้นทางสูงชัน
อืม อ๋อมันสูงชัน
ใช่ก็คือคนต้องมีกำลังมั่งชาด้วยพี่น้องเด้อชี้แจงว่าจะไปดูถ้ำนาคาถ้ำที่มีลายงูใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะเป็นเกตเป็นหยัง
แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี่คุณผู้ชมครับเข้าไป ได้รับข้อมูลจากท่านสจ.อุทิศคล่องดีนะครับซึ่งเป็นสจ.ในอำเภอบึงโขงหลงเพิ่นบอกว่าพบหัวแล้ว
ค่ะ อือฮึโอ
พบหัว้งูแล้ว อยู่ในที่บริเวณใกล้เคียงและก็มีถ้ำเต่าใหญ่ซึ่งหมอลำคมสอนได้ไปสอบไปถามไปเอาข้อมูลมาเพื่อที่เอาไปเล่าให้พี่น้องฟัง
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งบริเวณดังกล่าวนี้นะครับมีถ้ำซึ่งเป็นที่อยู่ของพี่น้องจคมโจรกินคอมมิวนิสต์กี้
อืม
นะครับแล้วภูลังกาเนี่ยจริงๆชื่อเดิมก็คือภูหลังกา
อืมอยู่หลังกาเพราะว่าสูง
เป็นลักษณะอันข้างเทิงนี่คือหลังอีกา
หลังกาอืมค่ะ
นั่นที่แอนจังมาก็เลยเพี้ยนมาเป็นภูลังกา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ชื่อเสียงของภูลังกาเนี่ยคือเป็นที่นะครับเก็บสมุนไพร
อ
อันดับหืนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือภูลังกาแห่งนี้
ม อือฮึ
อันโรงงานยาต่างๆก็เอายาอยู่นี่แหละจากสมุนไพรนะครับ
ค่ะ เป็นสมุนไพรเนาะเป็นที่อุดมสมบูรณ์บอกง่ายๆเนาะค่ะ
ใช่ครับก็คือมีชื่อเสียงด้านสมุนไพรนะครับ
คือจังหวัดบึงกาฬเฮานี่ยังค้นพบอีกหลายเด้ยะอ้ายยังเยอะ
ครับ ยังเยอะยังเยอะยังเยอะ
ค้นพบบ่ทัน
ยังเยอะนะครับก็เลยนะครับขอบพระคุณท่านพินิจจารุสมบัตินะครับและคณะหอการค้าจังหวัดบึงกาฬที่นำเงินมาบริจาคทำให้มันดีขึ้นก็คือ
ค่ะ ค่ะ พัฒนา
สร้างบันไดให้ถึงที่ยอด
ค่ะ
ตรงเนี้ยนะครับสร้างขึ้นไปซึ่งจะรีบทำให้ท่านก่อนช่วงหน้าหนาวเนี่ย
คือ คืออีสานบ้านเฮาว่าเอิ้นทางขึ้นเนาะยายเนาะ
แม่ทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้น
ว่า บูรณาหรือว่าพัฒนาทางขึ้นให้มันสะดวกสบาย
นะครับ จะได้เร็วขึ้นจะได้ดีจะได้ขึ้นไปเร็วๆขึ้นเนี่ยบันไดทางขึ้นได้นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จากนี้ไปเนี่ยครับก็จะเป็นบันไดเหล็ก
อือฮึ
บันไดเหล็กสั้นขึ้นไปพี่น้องที่จะขึ้นไปบริเวณทางวัดของชัยมงคลนี้ย้ำนะครับจะต้องปฏิบัติตาม
ค่ะ
New Normal ก็คือจองล่วงหน้านะครับไปแต่เช้าแนะนำนะครับไปถึงวัดอย่าให้เกิน8
ค่ะ
โมงเช้าอย่าเกิน
อืมบ่เกิน
เพราะเกิน ถ้านอกจากนี้ไปมันจะฮ้อนมันจะขึ้นลำบาก
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปลงทางอุทยานก็ได้หรือลงกลับทางเดิมก็ได้นี่หัวหน้าอุทยานเพิ่นนะครับได้แนะนำนะครับคุณพันธยศนะครับเพิ่นเป็นหัวหน้าอุทยานได้แนะนำวิธีการก็คือว่าจองแอป
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
New Normal จองไทยชนะ
ไทยชนะ
นะครับแล้วก็การเดินเข้าออกแต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ยชุดละ50คน50คน50 คนนะครับ
ค่ะ ขึ้นเวียนขึ้นไปแล้วก็เวียนลงมาเนาะค่ะ
เรีย แมนครับ ขึ้นได้2ทางนะครับ
ค่ะ
บริการนักท่องเที่ยวขอเชิญชวนมาเที่ยวถ้ำนาคาที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับจังหวัดบึงกาฬครับขอบคุณบุญมาทีวีครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาเปิดไป
ช่องดีๆช่อง67นะคะ
ครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิง สูตรล้างหน้า ราคาก้อนละ79 บาท สูตรถูตัว ราคาก้อนละ 59 บาท